สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของเจ้าของดาวเสาร์ดวงนี้นะครับก็คือน้องซัทจังสวิชยาขจรรุ่งศิลป์ สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 นะครับก็อย่างที่พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าน้องซัทจังเนี่ยเป็น member ที่ ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่มาตลอดนะครับก็ที่เราเห็นกันเลยก็ตั้งแต่เข้าวงเลยนะครับน้อง เต็มที่มากๆซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมน้องถึงเต็มที่ขนาดนั้นที่เป็นน้องเล็กที่ ตอนนั้นก็ตัวกระเปียกเดียวเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า ก็ซ้อมหนักมากทุกอย่างเหมือนรุ่นพี่ทุกคนเลยนะครับสาเหตุหลักๆก็เพราะว่า โอกาสที่น้องได้มาเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยน้องเคยพูดไว้ว่า ในซิงเกิลที่1เนี่ย ถ้าน้องไม่ติดเซมบัสึเนี่ย คุณพ่อน้องจะให้ออกจากวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อน้องได้โอกาส ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารประกาศให้น้องติดเซมบัสึเนี่ย น้องก็เลยเต็มที่มากๆเลยเพราะน้องรู้ว่าโอกาสที่น้องได้มาเนี่ยมัน สำคัญมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าน้องไม่ติดเซมบัสึนั่นก็หมายความว่าน้องต้องออกจากวงแล้วก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับน้องจึงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับวงอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ เรื่องราวดีๆอย่างเนี้ยยังส่งผ่าน ต่อไปเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าน้องก็ยังคง ทุ่มเท กับวงต่อไปอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับแล้วก็ ช่วงระหว่างนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องใฝ่ฝันมากที่สุดก็คืออยากได้เป็น center นะครับแล้วก็ โอกาสก็เป็นของน้องจนได้ในงาน General Election ครั้งที่1นะครับที่ แฟนคลับกลุ่มดาวเสาร์ ของน้องเนี่ย ก็ ร่วมแรงร่วมใจร่วมกัน โหวตให้น้อง ได้อันดับที่ 17 ในงาน General Election แล้วก็ได้เป็น center จนได้นะครับในเพลงของกลุ่ม Undergirl ก็คือเพลง Kimi no Koto ga Suki Dakara ในซิงเกิลที่ 6 นะครับ ก็เพลงนี้ต้องบอกเลยว่า น้องซัทจังทุ่มเทมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเล่น MV ตอนฝึกไปตอนร้องในห้องอัดหรือตอนอะไรก็แล้วแต่นะครับและแม้กระทั่งตอนไปออกสื่อต่างๆเนี่ย น้องก็ทุ่มเทมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าน้องไม่ใช่ member ที่ อยู่เฉยๆนะครับไม่ใช่แบบแค่ซ้อมแค่เต้นเฉยๆทำหน้าที่ใน BNK เฉยๆน้องก็มีเรียนที่โรงเรียนด้วยแต่ว่า น้องก็เจียดเวลาแบ่งเวลาเพื่อไปออกสื่อ ได้นะครับ ไป ออกสื่ออย่างสดใสร่าเริงสนุกสนานแล้วก็เป็นผู้นำของกลุ่มได้อย่างแท้จริงนะครับก็ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมน้องซัทจังมากนะครับน้องไม่เคยหมดไฟในการทำงานเลยน้องเต็มที่มากๆเมื่อแฟนคลับให้โอกาสน้องได้เป็น center น้องก็ ทำงานทุกอย่างเต็มที่เพื่อตอบแทนสิ่งที่แฟนคลับให้โอกาสน้องเช่นกันนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมี โอกาสอีกมากมายที่น้องซัทจังได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในงานกีฬาสีที่ พี่ปันไว้วางใจให้น้องได้ ทำหน้าที่เป็นตัวถือตะกร้าในกีฬาแชร์บอลนะครับคือพี่ปันก็เป็นกัปตันสีชมพูแทนแก้วใช่ไหมครับแล้วก็ กีฬาแชร์บอลเนี่ยเขาก็ต้องเลือกตัวกันว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนนะครับ ก็ ซัทจังก็เสนอว่าหนูอยากเล่นตะกร้าพี่ปันเขาก็ ตอนแรกก็มีคนลังเลอยู่ว่าตัวเล็กไปหรือเปล่าหรืออะไรไงแต่ว่าพี่ปันก็ให้โอกาสน้องลงไปยืนนะครับถ้า ทำไม่ดีเดี๋ยวก็เปลี่ยนเอาก็ได้นะครับซัทจังก็บอกไปอย่างนั้นแล้วก็ พี่ซัทจังก็ไม่ทำ <coughs> ให้พี่ปันผิดหวังนะครับก็ลงไปถือตะกร้าแล้วก็ รับบอลได้เยอะมากทำให้สีชมพูชนะในการแข่งขันกีฬาแชร์บอลเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ ดีงามจริงๆนะครับซัทจังเนี่ยพอได้โอกาสมาแล้วน้องไม่เคย ทำให้ ใครผิดหวังในตัวน้องจริงๆนะครับหรืออย่าง ล่าสุดเนี่ยผมก็มั่นใจว่าน้องจะทำได้ดีเช่นกันนะครับก็คือใน งานจังเก้นล่าสุดเนี่ยครูปิ่มก็ได้ขึ้นมาประกาศว่า จะมีงาน กีฬาสีครั้งที่2ขึ้นนะครับแล้วก็จะให้ กัปตันสีเนี่ยเป็นของกลุ่มเด็กน้อยเพื่อให้เข้าคอนเซปต์อนุบาล BNK นะครับก็ ซัทจัง ก็ได้รับเลือกให้เป็น หัวหน้าสีด้วยในกลุ่มสีแดงนะครับก็ ผมก็มั่นใจนะว่าซัทจังจะ ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่างที่ได้โอกาสมาแล้วก็จะ ควบคุมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในสีให้สามารถคว้าชัยชนะกลับมาได้นะครับซัทจัง เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ผมมั่นใจเลยว่า อีกหน่อยอีกไม่นานเนี่ย นอกจากตำแหน่งกัปตันสีแล้วเนี่ยในอนาคตอัน ไม่นานเนี้ยเมื่อถึงเวลาเหมาะสมเนี่ย น้องจะได้เป็นกัปตันวงอย่างที่น้องตั้งใจไว้แน่นอนแล้วก็มั่นใจได้เลยว่า โอกาสอันยิ่งใหญ่ชิ้นนี้เมื่อน้องได้เมื่อไหร่น้องจะทำออกมาได้ดีเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องซัทจังด้วยนะครับน้องเป็น member ที่ ทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อวงเพื่อ member ทุกคนจริงๆนะครับน้องอยากให้ BNK48 ก้าวไกล ไป ระดับโลกนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องซัทจังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ